ลวงหนึ่ง อยู่ตรงนั้นคันหนึ่ง ไปดีกว่า ปึ๊บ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 ลอยตัวลงมาแบบพ้นล่ม โอเค ขอตุ๋ยหลังไอ้ TCC แป๊บ
แต่ถ้าไม่นับเรื่องเรดาร์นะพี่
มันมีแต่เลเซอร์อะสิ
ใช่
โอ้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 เขาหันมาแล้ววะ ผมโดนแน่เลย อุ้ยรอดอยู่ Cannon Bridge ถือว่าดี โอเค เหมือนจะบักๆนะครับ Streamer Lab
หมดแล้ว
ยิงยับ ยิงยับ โอ้ Cannon Bridge โอเค ไม่เป็นไร
มันไม่ได้พี่ สวย
โอ้ย
ไม่โดน
โดน แต่ไม่มี damage เฉยเลย ว้า